ช่วงนี้ครับผมบอกเลยว่ารถติดมากเลยป่าตอง โอ้โหดูครับดูความติด ล่องไม่ได้เลย RXZ นี่ จะหลวดสักหน่อยหลวดไม่ได้เลยนะ นี่คือข้อเสียของรถสองจังหวะ เพราะว่า RXZ ผมมันค่อนข้างที่จะรอรอบ ขับแบบรถติดแบบนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ต้องขับแค่เกียร์หนึ่งเกียร์สอง แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งช่วงนี้ ป่าตองสาวๆต่างประเทศเยอะมาก น่ารักน่ารักเลย นึกจะจอดก็จอดแล้วแต่ว่าช่วงนี้นะระวังเลยระวัง บางคนแบบว่าขับอยู่นึกจะจอดก็จอด จอดเพื่อดูแมปดูอะไร โอ้เวสป้าเวสป้า โอ้รถติดแจเลยดู มอเตอร์ไซค์เยอะมากนะดู มอเตอร์ไซค์สองข้างทาง ของป่าตองนี่แบบ ไม่รู้มันจะเยอะไปไหนอะดูหันไปด้านไหนก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ แล้วฝรั่งก็แปลกนะเขาชอบมาขับรถมอเตอร์ไซค์เที่ยวในไทย สงสัยเขาอยู่บ้านนี่น่าจะไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์นะผมว่า บางคนนี่มาแบบไลฟ์สดเลยนะ ไลฟ์สดขับมอเตอร์ไซค์โชว์เพื่อนๆมันเท่ยังไงวะ ถ้าอย่างเหมือนเราตอนเด็กๆมันเท่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ แต่ว่าไอ้ฝรั่งที่แบบอายุเยอะๆแล้วเนี่ย มาขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไลฟ์สดไปโชว์เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็เข้า มาชมกันเพียบ อ๋อแล้วก็ช่วงนี้ อ๋อคนจีนเริ่มเยอะแล้วคนจีนเริ่มมาเยอะแล้ว phuket ครับกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งแล้วได้ตัวจีนลงนี่โอ้โหสุดยอดเงินทั้งนั้น สาวจีนสวยๆมากช่วงนี้ บอกเลยว่าขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ อัตรานะครับ พูดถึงอัตราการกินน้ำมันของมอเตอร์ไซค์ผม RXZ นี่ ผมใส่60ครับขับได้2วัน สำหรับว่าขับไปกลับที่ทำงานนะ ไปแล้วก็กลับ ได้ประมาณ2วัน โอ้ชนกันแล้วชนกันแล้วมั้งนะชนแล้วมั้งนะ วุ่นวายจริงๆ ไม่เจอทีมงานมาเลย นี่ดู ให้ชมมันเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศแถวนี้หน่อย โอ้โหรถดูรถ ดูความเยอะของรถนะทุกคน เอ้ยนี่โตโยต้าตัวเก่ายังมีอีกเหรอเนี่ยรถตู้ นี่ดูความเยอะแยะของมอเตอร์ไซค์นะทุกคน เยอะแยะอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ โอเคให้ชมบรรยากาศป่าตองเท่านี้แล้วกันสำหรับวันนี้ ดู อัน